บรรยากาศเช้านี้นะครับผมที่วัดดอยเวียงแก้วนะครับ วันที่เก้านะครับผม เช้านี้ก็ค่อนข้างจะหนาวพอสมควรนะครับ แต่ละคนนั้นถือว่าตื่นเช้ากันทีเดียวนะครับ บางคนนั้นตื่นตั้งแต่ตีสามนะครับ บางคนก็ ตีสี่สี่กว่าท่านก็ ขึ้นไปบนพระธาตุนะครับ ไปจับจองพื้นที่ไว้ ไป ทำบุญใส่บาตร บางท่านไม่รู้ว่าเขาใส่บาตรด้านล่างนะครับ พระสงฆ์ องค์เจ้าบางท่านก็ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ บางท่านก็ทำวัดเช้านะครับสำหรับทำวัดเช้าเสร็จ แล้วก็บางท่านก็ ลงมาบิณฑบาต ด้าน ข้างล่างนะครับผม บางท่านก็กำลังเดินทางเข้ามาถึง ในบริเวณลานพระธาตุ ดอยเวียงแก้วครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับผมที่กำลังเดินทางมานะครับ รถก็ กำลัง เคลื่อนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คณะศรัทธานั้นล้นหลามเลยนะครับ ในงานนี้บางท่านก็นำอาหารที่จัดเตรียมกันไว้ที่บ้านตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เพื่อจะนำมา แจกกับ คณะศรัทธา ทุกๆท่านนะครับ มาเสริมทัพตั้งโรงทาน ในโรงทานที่ลานจอดรถก็ เขาจะกางเต็นท์เป็นจุดรับประทานอาหารตรง เป็นโซนเป็นโซนไว้นะครับ ก็มี เยอะมากมายครับ ก็มาจากต่างจังหวัดนะครับ อย่างที่เห็นป้ายก็ ราชบุรีก็มานะครับผม บางท่านก็อยู่อำเภอแม่สายนี่เองนะครับ บางท่านก็มาจากป่าเหมือด อำเภอแม่สายนะครับ ป่ายางก็มี ดอยเวานะครับ ผาคำผาแตกก็มานะครับ สำหรับผาคำผาแตกนั้นมาตั้งแต่ก่อนงานจะเริ่มแล้วครับ เพราะคณะศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาของท่าน พระครูบาพ่อบุญชุ่มนั้น ก็อยู่ ผาคำ เยอะแยะมากมายครับ ผาแตกแม่สายครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ อย่างที่เห็นมาอาศัยบาทนะครับ บางท่าน บางท่านก็มาจากฝั่งลาวนะครับ บางท่านก็มาจากฝั่งเมียนมานะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านนั้นอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ ต่าง ประเทศนะครับผม วันนี้ทางเจ้าฟ้าภูฐานท่านก็มานะครับ น่าจะมาถึงช่วงสายๆจะขึ้นไป ที่ พระปฐมนะครับ ด้านบนนะครับทางคณะกรรมการเขาก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับที่สำหรับใส่บาตรโดยเฉพาะนะครับผม จัดให้อยู่บริเวณช่วง ทางขึ้นนะครับขึ้นที่พระปฐมนะครับ สำหรับ คณะศรัทธาก็เดินนะครับเดินใส่บาตรไปเรื่อยๆสำหรับ พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะยืนอยู่ที่เดิมนะครับยืนอยู่จุดเดิม ผาคำ Channel นะครับขอเก็บเป็นภาพทรงจำนะครับให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับได้ รับชมบรรยากาศ อันสดชื่นนะครับ เป็นงานบุญนะครับงานบุญอย่างยิ่งใหญ่ที่ต่างคนต่างไม่ได้นัดหมายกันมานะครับผมมาพบมาเจอกันที่ งานบุญนะครับ ของ งานอายุวัฒนมงคลนะครับของ พระครูบาเจ้าบุญชุ่มนะครับญาณสังวโรนะครับผม วันนี้ก็ได้จัดที่วัดดอยเวียงแก้วครับหลังจากที่กลับมาจากเมืองพงนะครับ เจ็ดถึงเก้า นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ คนนั้นแน่นวัดนะครับถึงวัดจะกว้างขนาดไหนผู้คนก็มากมายก็แน่นวัดนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าสายๆจะเยอะกว่านี้อีกนะครับผม บรรยากาศนะครับโดยรอบนะครับตรง พระองค์พระปฐมนะครับเดี๋ยว สายๆหน่อยก็ ผาคำ Channel นะครับจะเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมนะครับว่า จุดไหนที่มีท่านผู้ชมเยอะแยะมากมายผาคำ Channel นะครับจะเน้นไปจุดนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงทานนะครับ ผาคำ Channel นะครับ เดี๋ยวสายๆหน่อยก็จะไปสัมภาษณ์ ทางที่ ผู้ใจบุญสุนทานทั้งหลายที่เข้ามาในงาน วัดเวียงแก้วนะครับก็จะไป สอบถามว่ามาจากไหนนะครับว่า ท่านผู้ชมที่มีใจศีลใจบุญนั้นมาร่วมงานที่นี่ มาจากที่ไหนบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับฟ้าก็เริ่มจะสว่างขึ้นเรื่อยๆแล้วครับนะฮะ คณะศรัทธาที่ใส่บาตรก็ยังไม่ขาดสายครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นขอบอกเลยนะครับว่า พระสงฆ์ที่บิณฑบาตอยู่ในลานวัดนี้ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ในวัดกันทั้งหมดนะครับ เป็นพระแต่ละรูปนั้นมา ต่างจังหวัดนะครับจากต่างจังหวัด หลายสถานที่นะฮะ หลายวัดบางท่านก็มาจากท่าขี้เหล็กนะครับ ประเทศเมียนมานะครับ มากันหลายที่เลยทีเดียวนะฮะ ผาคำChannel ก็ได้บันทึกภาพ งานบุญนี้มา สายพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะขอ ไป บนพระปฐมนะครับ องค์พระปฐมที่ข้างบนเจอกันข้างบนนะครับสวัสดีครับ